สวัสดีครับ อยู่กับช่องดูเรียวนะครับ ทำจริงถึงบอกต่อนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้ซื้อเจ้า เอ่อ เรียกว่า เอ่อ สปอตไลท์มินินะครับ คล้ายๆกับไฟฉายพกพานะครับ ของกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ รวมส่งก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ หนึ่งร้อย ผมได้มาที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็เหมาะสมกับราคาดีนะครับ ผมก็ เลยนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะครับ ซึ่ง ไฟสายสปอตไลท์ LED ตัวนี้ก็คือจะมีขนาดเล็กมากครับ เท่าๆกับพวงกุญแจนะครับ เราสามารถเอาที่นี่เกาะกับ หูกางเกงได้นะครับ หรือว่า กระเป๋าเป้เวลาเราไป เข้าแคมป์เดินป่านะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้ในเวลากลางคืนนะครับ ซึ่ง ผมลองมาใช้ดูเมื่อคืนมันก็เหมาะ ดีนะครับ เพราะว่าด้วยหนึ่ง น้ำหนักที่เบา ขนาดที่กระทัดรัดนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ จะมี แม่เหล็กนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปยึดติดกับ พวกเหล็ก พวกเสา พวกอะไรที่มันเป็นคานเหล็กได้เวลาเราไปเข้าแคมป์นะครับ แล้วก็เราก็สามารถกางขาตั้งแบบนี้ได้นะครับ หรือว่า เราเหมือนมีที่ ใส่ขาตั้งกล้องครับ สามารถหมุนตรงหัวนะครับ ใส่ขาตั้งกล้องได้ หรือว่าเราจะแขวนได้นะครับ แขวนได้ ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ สามารถเปิดขวดได้นะครับ ขวดฝาจีบนะครับ เราสามารถเปิดได้ จากนั้นมาพูดถึงฟังก์ชันในการใช้งานหลักๆของมันก็คือ อ่า เจ้าตัวนี้จะสามารถกดปุ่มไฟที่เป็นปุ่มค่อนข้างใหญ่ครับ ตรงนี้ กด กดง่ายครับ กดปุ๊บ นี่ไฟจะมาเลยนะครับ ไฟจะมาเลย จะมีสามระบบนะ ระบบแรกจะไฟจ้านะครับ ระบบสอง อ่า จะเป็นเหมือนไฟ ไฟที่แบบ อาจจะเป็นไฟกว้างขึ้นนะครับ ไม่ใช่ไฟแคบ อ่า ตัวที่สามกดครั้งที่สามจะเป็นกระพริบนะครับ ส่วนที่ชาร์จแบตก็มี ตัวพลาสติกปิดกันน้ำมาอย่างดีนะครับ ซึ่งเราสามารถเสียบชาร์จได้เลยครับ ง่ายๆเลยนะครับ ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เอ่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ อุปกรณ์ที่แบบ มีก็ดีครับ เหมือนเรามีติดตัวไว้นะครับ อาจจะติดรถไว้เผื่อ รถเราเสียหรือว่าเราต้องไปหาของหรือว่าเราต้องไปที่มืดนะครับ ต้องการแสงสว่าง อันนี้รับรองว่าจะช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ